สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามีแผนว่าจะไปเที่ยวที่พระราชวังเคียงบกครับผม ก่อนไปก็ต้องเช็คแผนที่ก่อนนะครับ ว่าไปยังไง เดินขบวน ขบวนรถไฟสายไหนสีไหนนะครับ แล้วก็พักกินข้าวกันก่อนครับ ก่อนเข้าไปในพระราชวังเคียงบกนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เป็น ที่จัดคอนเสิร์ตครับในคืนที่เรามาพักแถวๆนี้นะครับผม
อร่อยไหม อร่อยไหม
เสียงดังมากฮะแต่ก็
คอนเสิร์ตสนุกไหมเมื่อคืน
สนุกมากไหม
เพลงสนุกฮะ แต่เราเหนื่อยฮะ ถึง
<laughs>
ยังไงเราก็ต้องหลับให้ได้นะครับในคืนนั้น
อ๋อหล่อ อ๋อโอ้โห
เค้กทาพี่ก่อ
จะเห็นได้ว่าในโซนเกาหลีในวันนี้นะครับ จะมีซุ้มเยอะแยะเลยครับ เพราะว่าเขามีกิจกรรมต่างๆนะครับ มันเป็นวันหยุดชูชก เป็นวันหยุดใหญ่ของเกาหลีนะครับ ทำให้เรา ได้เห็น ว่าคนเกาหลีนั่นนะ มาเที่ยวเยอะมากครับผม และมีกิจกรรมเยอะมากในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
Don't touch you อืม ตอนนี้นะคะเราก็มาตามรอยภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮกันนะคะ
ใช่กำลังตะโกนด่าใครสักคนหนึ่ง
ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องกวนมุนโฮนะครับ
หรอ คนนั้นคือเธอใช่ไหม
ที่จุดนี้นะครับ เขาแสดงหนังกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงสะพานที่เราเห็นนะครับ เขาตะโกนด่านะครับผม ที่นางเอกตะโกนด่านะครับ
อยู่นี่เหมือนจะเป็นหวัดอ่ะ
ตรงจุดนี้นี่จะใกล้กับพระราชวังเคียงบกมากครับผม
เดี๋ยวต้องย้ายทำเลแล้วแหละ ตามรอยไม่ทันแล้ว
อยู่ไม่ห่างไกลกันมาก
เอ๊ะมีอะไรนะตรงนั้น
ตรงนี้วิวสวยมากและอากาศเย็นสบายครับ
โอ้โหโว้โว้โว้โว
วันนี้อากาศไม่ร้อน้เลยครับเย็นสบาย
น้ำใสเหนียวเลย
เห็นจากชุดที่เราใส่นะครับ จะไม่หนามากนะครับ จะกลางๆนะ อ่า มีแดดอุ่นๆ ลมเย็นๆนะครับ สบายๆฮะ ในวันเที่ยว
แทนไหนพูดคำว่ากว่าดิ
วันชูชกนะครับผม
กว่า
สอ
ซอเสือ
ลอ
ลอลิง
ลอ
รอเรือ
<laughs> กว่า
รอริ
นี่ครับคือรูปปั้นก่อนที่เราจะไปถึง พระราชวังเคียงบกนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างหลังรูปปั้นจะเป็นทางเข้าพระราชวังเคียงบกนะครับผม เดินเที่ยวเลยนะครับ ก็จะ เห็นจุดสังเกตว่ามี
พาไปดูร้านแบบชัดๆนะ
ไฟตกแต่งเยอะแยะเลยครับ ตอนกลางคืนมันจะสวยมากๆครับผม แล้วตรงนี้เป็น อ่า ที่เรามาถ่ายนะครับ เพราะว่าได้กลิ่นที่หอมมากๆครับ เราก็เลยมาถ่ายแล้วก็ขอซื้อกลับไปสักกล่องนึงนะครับ เพื่อมาลองชิมดูครับ
อืม อ่ะฮะ
ชุดหนึ่งก็ สองพัน สองพัน วอนนะครับผม ไม่แพงมากฮะ หอมมากบอกเลย แล้วก็อร่อยด้วยครับ เห็นได้ชัดว่าคนเกาหลีที่ขายเนี่ยเขาจะใจดีนะครับ เพราะว่า ผมขอถ่ายเขาก็ให้ถ่ายนะครับ ยิ้มแย้มให้กล้องด้วยนะ มาถึงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าผมกับแฟนผมนี้ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะครับ เป็น เราทั้งสองเลือกเป็นคิงนะครับผม ของเกาหลีนะครับ
ข้าจะ
อ่า ที่บอกว่าเป็นคิงเพราะว่า
สนมข้างหลัง
ทางร้านเขาเป็นคนบอกเองนะครับ
แพนกล้องไปสิ เห็นนางสนมไหมนู่น ข้านี่ฮองเฮาจะบอกให้
จะมีคนอินอยู่คนหนึ่งนะฮะ สังเกตดูดีๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในพระราชวังเคียงบกแล้วครับ คนเข้าเยอะมาก ตอนเข้าไปเราต้องซื้อบัตรเข้าไปนะครับ เราไม่ได้เข้าฟรีๆนะครับ แล้วก็ในพระราชวังเคียงบกเนี่ย เขาก็จะมีจุดให้เราชมต่างในพระราชวังแล้วทั้งที่พักของกษัตริย์ของเกาหลีนะครับ
บ้านใคร
เขาก็จะเปิดให้ดูแต่ไม่ให้เข้านะครับ
และนั่นก็คือไฟของข้าด้วย
อย่างที่เห็นในภาพนะ เขาจะออกันอยู่หน้าห้องพระโรงแล้วก็ไม่ให้เข้าให้ถ่ายรูปได้นะครับผม
นี่ก็สนมของข้า
และ บางครั้ง
และพวก
บางเวลานะครับ ช่วงมันจะเป็นช่วงเวลานะครับ ที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ขบวนนะครับของ ของการแสดงโชว์ของพระราชวังเคียงบกครับผม มีอยู่ใน อยู่ในพระราชวังเคียงบกเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าในนั้นคึกคักมากครับ แล้วก็มีคนแต่งชุดฮันบก แต่งชุด เอ่อ เป็นสนมเยอะมากเลยครับ แต่ครับที่แตกต่างคือพวกเราสองคนแต่งชุดเป็น ราชินีกับ พระราชานะครับผม สวยและโดดเด่นมากครับ มีคนมาขอขาย มีคนมาขอถ่ายรูปพวกเราด้วยนะ เออ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย และนี่ก็คือ การ slow mode ของ iPhone หก เอส Plus ในช่วงนั้นคือช่วงยุคบุกเบิกที่เพิ่งมาใหม่ในปีแรกเลยนะครับ เราใช้อุปกรณ์อัดวิดีโอด้วยใช้ iPhone หก เอส Plus เครื่องเดียวครับ ในการถ่ายคลิปวิดีโอนี้ ไม่เป็นการโปรโมท แต่ เราไม่มี เงินซื้อกล้อง ราคาแพงกว่านี้
No.
สวยจ้า สวยสวย <laughs> อินอยู่คนเดียวนะ อินอยู่คนเดียวนะ เออ เอาเข้าไป อืม เอาซะหน่อย ใส่เต็มที่ละ เอาซะเต็มยศหน่อย เออ ครับ แล้วก็ ขอให้ชมคลิปต่อไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับผม เป็นการเดินเที่ยวชมแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะบอกว่าวันนี้เรามาเที่ยวพระราชวังเคียงบกแล้วนะครับผม คึกคักมากครับ มาเกาหลีอย่าพลาดนะครับ